โอ้ย อย่ามาหน่ายคักพี่น้อง แม่ใหญ่ข้างบ้านแหม โอ้ย เห็นข่อยกินบักม่วง ลาวมาจ่มมาโวยข่อยว่าซั่นแหม ลาวว่าน่ะ ข่อยไปลักบักม่วงลาว โอ้ย เว้าโพด เว้าโพด บักม่วงแตงโพด บ่มีหลักฐานซ่างกล้าเว้าไปทั่วเอิกทั่วเขา เว้าปานข่อยเป็นคนตายอึดตายอยากอันนั้น เห็นข่อยกินบักม่วงอยู่ซื่อๆ อยู่หน้าบ้านนี่แหม นี่มาโทษข่อยว่าข่อยไปลักของลาว ลาวเป็นฮ้าย เป็นฮ้ายตั๊ว โอ้ย จักไผสิไปลักของลาวดอก บักม่วงของลาว ต้นก็สูง โอ้ย สูงบ่พอ มดก็หลายหลาย เว้าแล้วมด มด โอ้ย มด มดก็หลายคักหลายแน่ปานนั้น จักผู้ใดเขาจะขึ้นไปเอาบักม่วง ซื้อกินก็ได้ดอก ภาษาบักม่วง โลละ 30-40 บาท บ่จำเป็นที่ต้องไปลักดอก นี่มาใส่ร้ายใส่ว่าเฮาไปลักได้ ข่อยงึดหลาย จักลาวใส่สมองส่วนใดคิดเด้ ข่อยเนี่ย บ้านข่อยเนี่ย บ่ได้ปลูกก็จริงได้บักม่วงน่ะ มันบ่ต้องไปปลูกกินยากดอก ตามตลาดนี่เยอะแยะ เห็นเฮากินบักม่วงซื่อๆ ก็หาว่าเฮาไปลักแหม โอ้ย บ่มีหลักฐาน จ้างสิจับข่อยได้